เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมา บริษัทซูปูริยาโปรดักชั่นได้ประกาศความร่วมมือระหว่างอุลตร้าแมนฮีโร่ตัวแทนของบริษัท และอเวนเจอร์และสไปเดอร์แมนตัวแทนของฝั่งมาเวล อุลตร้าแมน X อเวนเจอร์และอุลตร้าแมน X สไปเดอร์แมนได้รับการประกาศให้ออกพร้อมกันในญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา ในวันที่ 14 สิงหาคมนี้ ผลงานสร้างสรรค์ชาวญี่ปุ่นและอเมริกัน จะเขียนเรื่องราวแต่ละเรื่องในญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา เรื่องราวของอุลตร้าแมน The Avenger และสไปเดอร์แมนที่ร่วมมือกันเพื่อจัดการวายร้ายที่ดุร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์หนังสือการ์ตูน ได้รับการเล่าเรื่องผ่านซีรีส์การ์ตูนอเมริกันในสหรัฐอเมริกา และซีรีส์มังงะในญี่ปุ่น อุลตร้าแมน X Avenger ซึ่งตีพิมพ์โดยมาเวลเป็นผลงานที่อุลตร้าแมนและอเวนเจอร์ร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับกาเลนตรัสศัตรูที่ทรงพลังที่สุด สถานการณ์นี้เขียนโดยไคฮิกกิน และแมตต์กรูมที่เคยร่วมงานกันในการ์ตูนเรื่อง The Rise of Ultraman และ The Trial of Ultraman โดยซุปปุริยาโปรดักชั่น ในทางกลับกันอุลตร้าแมนมาพร้อมกับสไปเดอร์แมนซึ่งจัดทำโดยโชงะกุกัง ร่วมกับซุปปุริยาโปรดักชั่นและมาเวลคอมิกนี่เป็นผลงานความร่วมมือกันครั้งแรกกับสไปเดอร์แมนและรวมถึงตัวร้ายที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างดร.ดูมตลอดจนสัตว์ประหลาดและเอเลี่ยนระดับอัลตร้าอีกมากมายบรรณาธิการบริหารของ Marvel Comics แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความร่วมมือในครั้งนี้ว่า Marvel Comics และมังงะญี่ปุ่นได้รวมตัวกันในรูปแบบที่ยอดเยี่ยม ซึ่งฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราและอุลตร้าแมนได้ร่วมมือกันเพื่อสร้างตัวร้ายขั้นสุดยอดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน มังงะจะเป็นการประลองครั้งใหญ่ในระดับจักรวาล และจะมีทีมและฉากที่สะเทือนอารมณ์มากมาย ที่ได้รับการสำรวจอย่างลึกซึ้งฉันตั้งตารอที่จะได้สัมผัสเรื่องราวนี้ ผลงานทั้งสองมีกำหนดวางจำหน่ายและโพสต์ตามร้านหนังสือการ์ตูนและเว็บไซต์จำหน่ายออนไลน์ในประเทศต่างๆ นอกจากนี้แคมเปญญี่ปุ่นของอุลตร้าแมน X Avenger จะได้รับการเผยแพร่โดยโชกาคุคังชูเอชะโปรดักชั่นภายหลัง นอกจากนี้ผลงานทั้งสองมีกำหนดเผยแพร่บนแพลตฟอร์มดิจิทัลของซุปปุริยาและกำหนดการเผยแพร่จะประกาศในภายหลังสไปเดอร์แมนหายตัวไปจากนิวยอร์กการโจมตีของสัตว์ประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้เกิดขึ้นบนโลกบ่อยครั้ง ทั้งหมดนี้หมายถึงสิ่งเดียวเท่านั้น ถึงเวลาที่อุลตร้าแมนและอเวนเจอร์จะได้พบกัน วิกฤตอวกาศแบบไหนที่สร้างปัญหาจนทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของมาเวลและฮีโร่ที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นต้องร่วมมือกัน เตรียมพบกับการ crossover สุดฮอตกับอุลตร้าแมน X Avenger Avenger รวมทีมเพื่อต่อสู้กับดร.ดูม อย่างไรก็ตาม หลังจากที่เห็นพลเรือนเสียชีวิตในอาคารที่พังทลายลงสไปเดอร์แมนก็สูญเสียความตั้งใจที่จะต่อสู้และถูกยานพาหนะลึกลับที่เรียกว่ารถไฟนอกมิติพาออกไปดร.ดูมก็ขึ้นเครื่องนี้ด้วย แต่ทั้งคู่ก็จบลงที่โตเกียวในโลกของอุลตร้าแมน หลังจากที่ได้เห็นการต่อสู้ระหว่างอุลตร้าแมนกับสัตว์ประหลาดแล้ว ดร.ดูมได้ร่วมมือกับเอเลี่ยนเมฟิลาสและกองกำลังสัตว์ประหลาดที่ฟื้นคืนชีพจากสุสานสัตว์ประหลาด และพยายามขโมยพลังของไททันแห่งแสงนั่นเอง